สนุกคิดคณิตศาสตร์เรื่องเศษส่วนที่เท่ากับจำนวนนับ การเขียนเศษเกินในรูปของจำนวนคละ และการเขียนจำนวนคละในรูปของเศษเกิน น้องๆเคยสงสัยไหมว่าจำนวนนับสามารถทำเป็นเศษส่วนได้หรือไม่ อยากรู้ไปติดตามสนุกคิดคณิตศาสตร์กัน
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เอ๊ะสังเกตอะไรบนกระดานไหมนะ คุ้นๆเหมือนเค้กที่เราเคยตัดไว้ไหมเอ่ย คุ้นมาก ครูถามว่า เอ๊ะเค้กอะไรนะของเราสีชมพูเนี่ย
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่ ตอนนี้มีอยู่กี่ชิ้นอะ2 ชิ้น เอ๊ะแล้วมันไปอยู่ในถาดได้พอดีเลยไหม อยู่ในถาดเปล่าได้พอดีเลยเนาะ เค้ก2ชิ้นนี้เราสามารถเขียนในรูปเศษส่วนได้ว่า
เศษ2 ส่วน 2
โอเค เศษ2ส่วน2สีฟ้านี่เค้กอะไรดีบลูเบอร์รี่ เค้กบลูเบอร์รี่ของคุณเนี่ย จะเขียนในรูปเศษส่วนได้ว่าไงดีนะ เต็มถาด เต็มถาดพอดีเลย คุณเขียนในรูปเศษส่วนว่าเศษ
4 ส่วน 4
เศษ4ส่วน4สีเหลือง แถวที่3
สับปะรด
เค้กกล้วย สับปะรดแล้วแต่จินตนาการ เค้กฟักทองวานิลลาเยอะมาก ถามต่อว่า จะเขียนในรูปเศษส่วนได้ว่า
8 ส่วน 8
เรามีอยู่เต็มถาดแล้วเราก็แบ่งออกเป็นกี่ส่วนเนาะ8ส่วน คุณก็เลยเขียนในรูปเศษส่วนได้ว่าเศษ8ส่วน8สุดท้ายเค้กส้ม ใครชอบกินบ้าง มีดีมาก เค้กส้ม เขียนในรูปเศษส่วนได้ว่ายังไงนะ เต็มถาดพอดี เศษ3ส่วน3เอ๊ะใครสังเกตเจออะไรบ้าง ตอนนี้เค้กไปใส่ไว้ในถาดได้เต็ม เค้กไปใส่ไว้ในถาดได้เต็ม มันเป็นยังไงนะ มันเป็นยังไงนะ เป็นเศษเกินแล้วมันก็ เท่ากับ 1 จริงไหม
จริง
จริงไหมเนี่ยเอาไปใส่ในถาดปั๊บเต็ม1เลยถูกไหมเต็ม1ถาดพอดีเลย แบบนี้แสดงว่าเศษส่วนที่ตัวเศษเท่ากับตัวส่วน มันจะเป็นยังไงนะ มันจะเท่ากับ
เท่ากับ
1แสดงว่าตัวเหล่านี้เท่ากับ1หมดเลยใช่หรือไม่
ใช่
แล้วถ้าคุณไปเจอแบบนี้ล่ะขอเอาอันนี้ลงนะ ไปเจอแบบนี้ล่ะ ตัวเศษ มากกว่าตัวส่วนเป็นเศษเกินใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สังเกตอะไรต่อไหม
เท่ากับ8
อุ้ยทำไมมีคนตอบว่าเท่ากับ8
อะไรได้32
4อะไรได้32เดี๋ยวนะ มีคนบอกว่ามันเท่ากับ8ถามว่าตอนนี้มันยังเป็นแบบเดิมไหมเศษส่วนที่ตัวเศษเท่ากับตัวส่วนไหม
ไม่
แต่ตอนนี้เป็นไง
ตัวเศษ
มากกว่าตัวส่วนและมันเป็นยังไงกันด้วย หารกันแล้วเป็นยังไงกัน ลงตัวเป็นจำนวนนับได้อีก1ตัวใช่ไหมถ้าครูใส่เครื่องหมายเท่ากับได้ไหม ได้ เอ๊ะตัวต่อไป ลองทายนะดูซิว่าใครจะไวที่สุดเริ่ม มาจาก ในหัวต้องคิดว่า20เอ๊ะเป็นตัวตั้งเอา5ไปหาร อ๋อได้เท่าไหร่นะได้เท่าไหร่นะ แสดงว่าอันนี้เป็นยังไงด้วยหารลงตัว แสดงว่าเศษส่วนที่ตัวเศษเนี่ยเป็นจำนวนนับ และตัวส่วนไปหารตัวเศษได้ลงตัวเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น เศษส่วนนั้นจะเขียนให้อยู่ในรูปจำนวนนับได้ตัวต่อไปตัวนี้เลย
2
ไวมาก2มาจาก
4 2 8
มาจาก8 8เป็นตัวตั้ง4เอาไป หารเท่าไหร่เอ่ย
2
ตัวสุดท้าย ตัวสุดท้าย
4
ตอบว่าอะไรนะ
4
มาจาก
12 หาร3
12เป็นตัวตั้งเอา3ไป หารแสดงว่าเศษส่วนที่ตัวเศษเป็นจำนวนนับและเอาตัวส่วนไปหารได้ลงตัวเลย จะสามารถเขียนในรูปอะไรได้อีกทีนึงนะ จะเขียนให้อยู่ในรูปจำนวนนับได้ นั้นครูจะถามในใจไม่มีกระดาษแปะแล้ว ใครจะเป็นคนตอบดีเลือกเลยโอ้เชิญพร้อมนะ เศษ9ส่วน3
3
3ครับเศษ20ส่วน4ค่ะ
5
5เศษ8ส่วน2ค่ะ
4ค่ะ
4ค่ะโอเคปรบมือให้เพื่อนด้วยค่ะ ต่อไป มาดูอันนี้ดีกว่าภาพต่อไป เอ๊ะอันนี้จะตอบว่าไงดีมี1ถาดเต็มๆเลยเค้กสตรอเบอรี่ของคุณ1ถาด1ซื้อมาเพิ่มอีก ซื้อมาเพิ่มอีกครึ่งถาด
1 เศษ 1 ส่วน 2
อันนี้1อันนี้อีกเท่าไหร่นะเศษ1ส่วน2เราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปจำนวนคละได้ว่า
1 เศษ 1
1เศษ1ส่วน2ใช่ไหมใช่ไหมแต่ถ้า ครูเอาเค้ก ใน1ถาดเนี้ย ไปตัด ออกมาเป็น2ชิ้น2ชิ้นแล้วนะ และครึ่งถาดตรงนี้ยังอยู่อันนี้ครูไปตัดไปแล้วตัดไปละ ตัดกลายเป็น2ชิ้น เอ๊ะเราจะเขียนในรูปของ1ได้ไหมมันก็ยังเต็มถาดอยู่แต่ตอนนี้เราขอเขียนในรูปเศษส่วนซิจะเขียนยังไงดี
เศษ3ส่วน
เศษ3ส่วน2มาจากไหน นี่1ส่วน นี่อีก1ส่วน2ส่วนละ นี่3ส่วนแสดงว่าอันนี้มาจากเศษ2ส่วน2บวกกับอีกเศษ1ส่วน2รวมกันเป็นเท่าไหร่อันนี้รวมกันได้1เศษ1ส่วน2อันนี้รวมกันได้เป็นเศษ3ส่วน2ถามว่า จากรูปเมื่อกี้ สองตัวนี้เป็นไงกัน
เท่ากัน
เท่ากัน เท่ากันอย่างนี้ครูเขียนเครื่องหมายอะไรได้ เขียนเครื่องหมายอะไรได้เท่ากับ จริงไหมนะมันเท่ากันพอดีจากรูป เมื่อกี้เท่ากันพอดีเป๊ะ คุณเห็นแล้วว่า ตัวนี้มันมาได้ยังไงนะ1อ่ะ1อ่ะมาได้ไงนะมาจากอะไรนะ เศษ1ส่วน2กับอีกเศษ1ส่วน2แล้วก็มารวมเป็นเศษ2ส่วน2ใช่ไหม ดีมากรูปที่1มันง่ายเนาะเลยตอบได้อย่างรวดเร็วดูรูปต่อไปดีกว่า พร้อมไหม จริงเปล่าพร้อมมาก เอารูปไหนดีนะ ขอลบอันนี้นะ รูปต่อไปนะ เค้กอะไรดีสีฟ้า ยังคงบลูเบอร์รี่ เต็มถาด1ถาด
เค้กน้ำใส
ซื้อมาอีก1ถาด
อัญชัน
ซื้อมา2ถาดกินไม่พอแต่ตอนนี้ที่ร้านขายหมดแล้วเหลืออยู่อีกแค่นี้เอง
อีก1ส่วน3เอ้ย1 4
อีกเศษ1ส่วน4ตอนนี้มีอยู่ทั้งหมดเท่าไหร่ที่ซื้อมา ได้เต็มถาดมา1ถาด ได้เต็มถาดมาอีก1ถาด และ ที่ร้านเหลือเศษให้เราอีกเศษ1ส่วน4ตอนนี้คุณมีอยู่เท่าไหร่หรอ คุณมีอยู่เท่าไหร่เหรอ1บวก1บวกกับอีกเศษ1ส่วน4
2 เศษ 1 ส่วน 4
ต้องเขียนในรูปจำนวนคละ2เศษ1ส่วน4ถามว่าตอนนี้แม่กำลังจะแบ่งให้ลูกกินละ แม่ก็ต้องมาตัดให้มันเท่าๆกันใช่ไหม ในหนึ่งถาด จะต้องแบ่งเป็นกี่ชิ้นล่ะในเมื่อที่ทางร้านเขาตัดมาแล้วให้เนี่ย แบบเนี้ย1ส่วน4เพราะฉะนั้นถาดบนสุดคุณแม่ก็ต้องตัดเป็นกี่ชิ้น
4 ชิ้นค่ะ
4 ชิ้น ถาดที่2ล่ะ
4 ชิ้น
4 ชิ้นเพื่อความยุติธรรม และ1ชิ้นในถาดเดิมถูกไหม ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นแล้วล่ะ เกิดอะไรขึ้นแล้วล่ะ มีทั้งหมดอยู่กี่ชิ้นเนี่ย9ชิ้นมันเท่าเดิมไหมอะสิ่งที่เกิดขึ้นเท่าเดิมเป๊ะครูอยากรู้ว่าจะเขียนในรูปของเศษส่วนได้ว่าอย่างไร
9 ส่วน 4
โอ้เศษ9ส่วน4เลยเหรอ งั้นเขียนรอไว้ก่อน แล้วอันนี้มาจากอะไรนะ1 2 3 4เศษ
9
เศษ4ส่วน4จริงไหมเนี่ย อ้าวหารกันได้ลงตัวเท่ากับ1นี่ไงยังอยู่เลยจริงเปล่าจริงเปล่า1 2 3 4อีกแล้ว เศษ4ส่วน4และอีก เศษ1ส่วน4ถ้าคุณเอามารวมกันทั้งหมดเกิดอะไรขึ้น เอาเศษ4ส่วน4
เท่ากับ2เศษ
เศษ4ส่วน4มาบวกกับเท่าไหร่นะเศษ4ส่วน4แล้วก็มาบวกกับเศษ1ส่วน4มันเท่ากับไหม เท่ากับเศษ9ส่วน4ดังนั้นอะไรดี
เศษ2 เศษ2
เอ๊ะนี่สังเกตเจออะไรไหมตอนนี้มีตัวซ้ำการบวก ที่บวกเหมือนกันเราจะใช้อะไรเข้ามาช่วยนะการคูณใช้การคูณเข้ามาช่วยตอนนี้คุณมี4อยู่กี่ตัว2ตัวขอเขียนแบบนี้ได้ไหม ได้ขอเขียนแบบนี้ได้เอ๊แต่ว่าเราต้องบวกใครเพิ่มอีก1ตัวนะ บวก1ขออนุญาตใส่วงเล็บให้การคูณตรงนี้นิดหนึ่งอ้าวเอ๊ะ ตัวส่วนเหมือนกันไหมส่วน4ส่วน4ส่วน4ถ้าครูใส่แบบนี้ได้ไหม
ได้
ส่วน4คำตอบยังเท่าเดิมไหมอ่ะ4คูณ2 2คูณ4บวก1เท่ากับอะไรนะ ก็ยังเท่ากับ9ส่วน4เอ๊ตอนนี้ มันยังเท่ากับฝั่งนี้อยู่ไหม จากภาพเท่าเดิมไหม เท่าเดิมนักเรียนสังเกตอะไรไหมดูตัวนี้สิ แล้วก็ดูก้อนนี้สิ เห็นเลข2ไหม เห็นเลข4ไหม แสดงว่าอันนี้กับอันนี้เป็นไงกันนะ เท่ากันแสดงว่ามีวิธีการคิดอย่างง่ายๆทำยังไงเอ่ยนะทำยังไงนะ มีคนบอกเอามาคูณใครสังเกต
อันนี้คูณ 4 2 8 4 คูณ2แล้วบวก1ครับ
2 คือจำนวนนับ
2คูณ 4 เป็นแล้วบวก1
คูณกับตัว
ตัว
ส่วน
แล้ว
แล้วบวกกับใคร
หนึ่ง
บวกกับตัว
เศษค่ะ
เศษ แต่ตัวส่วนเป็นยังไง
ตัวส่วนก็จะเท่าเดิม
ตัวส่วน
เท่าเดิม
คงเดิมใช่ไหม แสดงว่าเราสามารถเขียนจำนวนคละให้อยู่ในรูปเศษ
เศษเกิ
เกินได้
น
อ้าว แล้วถ้าคุณมีเศษ9ส่วน4คุณมีเศษ9ส่วน4คุณจะเขียนกลับไปยังไงให้เป็นรูป จำนวนคละล่ะ หารใช้วิธีหาร
ครับ4 หาร 9
เอาอะไรนะ เอา4ไปหาร ไหนทดให้เห็นอย่างชัดเจนสิ
4 4 2
4 2
4
8 เหลือ
8
2
เศษ1ใช่ไหมครับ
เหลือเศษหนึ่งค่ะ
8 เหลือเศษ 1
ก็กลายเป็น 2เศษ1ส่วน4
2
4 2 8 เหลือเศษ 1 แสดงว่าอันนี้
2เศษ 1ส่วน 4 เท่ากัน
มาจาก
2เศษ1ส่วน4หาร
2เป็นจำนวนนับที่เกิดขึ้น
ใช่ค่ะ
1ข้างล่างครับเศษ1อ่ะ
เศษหนึ่ง
เศษ1เอามาไว้ข้างบนเป็นตัวเศษ
ส่วนสี่ค่ะ
ตัวส่วนเป็นยังไง
เท่าเดิ
ตัวส่วนคงเดิม
ม
ถ้าทำยังสังเกตจากภาพ ตัวส่วนมีการเปลี่ยนแปลงไหม
ไม่
มีการเปลี่ยนแปลงไหม
ค่ะ
แม่ก็ต้องตัดเค้กให้เป็นยังไงเท่ากันเพื่อความยุติธรรมให้ลูกๆทั้งหมดนี่
เท่ากันครับ
เท่าเดิมส่วน4เหมือนเดิม เพราะฉะนั้น ง่ายไหม
ง่าย
ง่ายไหม ทดสอบ พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
พร้อมไหม ตัวแรก หยิบกระดาษทดขึ้นมา ครูจะแกะรูปออกเพื่อเป็นการ หลอกเด็กไม่ให้มาดูบนกระดาษ ถ้าครูให้จำนวนคละไปคุณต้องตอบให้เป็น
เซกัน
เศษเกิน ถ้าครูให้เศษเกินไปคุณต้องตอบให้เป็น
ต้องบอกเลยที่จำนวน
จำนวนคละ เริ่มจากตัวนี้เลย สับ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  เริ่มตัวแรก ใครได้แล้วเขียนหลักฐานไว้ในกระดาษ มีคนเสร็จแล้ว บอกวิธีการคิดด้วย วิธีการคิดของคุณมายังไง ใครเสร็จแล้วยกมือ โอ้มีคนเสร็จ2คนแล้ว ขอฟังจาก อาร์ตเชิญครับ
เอา3มาคูณ5ครับ
เอาจำนวนนับไปคูณกับตัวส่วน
5
คูณ3แล้ว
บวก
บวกกลับไปตัวเศษคือ
2 เศษ 2
2ตัวส่วนเป็นไง ตัวส่วนเป็นไง คงเดิม คงเดิมคือเลขอะไร เลขอะไร
ค่ะ
เลข3ได้เท่าไหร่ครับ
17 ส่วน3ครับ
5 3 15บวกกับ2 เป็น
17ส่วน 3 17
17ส่วน3ใครได้เท่าเพื่อนบ้าง ดีมาก เศษ17ส่วน3เป็นเศษ เกิน ทดสอบอีกหนึ่งตัวพร้อมนะ3เศษ4ส่วน9ตัวส่วนคงเดิมนะอย่าลืมนะตัวส่วนคงเดิมเขียนตัวส่วนไว้ด้วย ขอฟังหนึ่งคน เชิญค่ะด้านหลัง
3 คูณ 9ค่ะ
คูณ9
แล้วก็บวกอีก4ค่ะ
แล้วก็บวกกับ
4
4ที่เป็นตัวเศษหลังจากนั้นตัวส่วนเป็นยังไง
คงเดิมค่ะ
ส่วนคงเดิมคือ
9ค่ะ
9
เท่ากับ31ส่วน9ค่ะ
9คูณ3เป็นไอ้3คูณ9เป็น
27แล้วบวกอีก4 ค่ะ
บวกสี่ครับ
ตัวส่วนคือ9
9
เท่ากับ31 เศษ 31 ส่วน 9
เท่ากับ 31 ส่วน 9
เท่ากับเศษ
เศษ31ส่วน 9
ส่วน 9เพื่อนๆเสร็จหรือยังคะ
แล้วค่ะ
ถ้าครูให้เศษเกินไปต้องทำเป็นจำนวนคละพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
เริ่ม เศษเกิน ใคร ทดแล้วได้คำตอบแล้วบ้างในกระดาษทดขอฟังด้านหลังเชิญค่ะ โอ้อิจฉาเพื่อนเชิญค่ะ เอา5ไปหาร5 2 5 2 10
เหลือ4
เหลือเศษลบกันเหลือเศษ4ตอนนี้คุณได้เศษ4คุณได้จำนวนนับคืออะไรเอ่ย คือ2จำนวนนับต้องเอามาวางไว้ด้านหน้าถูกไหมเพราะเรากำลังจะเขียนในรูปจำนวนคละ เศษเหลือเศษเท่าไหร่เศษ4ตัวส่วน ตัวต่อไปง่ายมาก เศษ
เกิด
เศษ6ส่วน5ใครคิดในใจได้เลยข้อนี้ ดีมากมีคนคิดในใจได้เสร็จแล้ว6เป็นตัวตั้งเอา5ไปหาร5 1 5 เหลือเศษเหลือเศษ1ตัวส่วนเป็นยังไง
1 ส่วน 5
คงเดิมง่ายไหม
เรียบร้อยค่ะ
กลับมาที่อันเดิมสิลืมหรือยัง1เศษ5ส่วน6ลืมหรือยังลืมหรือยัง ใครช่วยครูตอบข้อนี้ได้บ้างอ้าวเชิญค่ะทางด้านหลัง
นำหนึ่งไปคูณหก
นำหนึ่งจำนวนนับไปคูณด้วยตัวส่วนคือ6แล้วบวกกับเศษตัวส่วนเป็นยังไงตัวส่วน
แล้วบวก เท่า
คงเดิมได้มาเท่าไหร่ในวงเล็บ
6
6บวก5ตัวส่วน
ส่วนเท่ากับ
เศษ11ส่วน6ดีมาก ครูอยากรู้ว่าการเขียนจำนวนคละในรูปเศษเกินเนี่ยใครสรุปได้บ้างเนาะใครสรุปได้บ้างนะ ทำยังไงนะนำทำได้โดย
นำตัวส่วนไปคูณจำนวนนับ
นำจำนวนไป
นำตัวส่วน
ตัวส่วนไปคูณกับจำนวนนับแล้วนำไปบวกกับตัวเศษ
แล้วยังไงต่อ แล้วนำไปบวกกับตัวเศษโดยมีตัวส่วนเป็นยังไงเอ่ย
ตัว ส่วนคงเดิม
ผลลัพธ์ที่ได้จะเป็นตัวเศษของเศษเกินถูกไหม แล้วก็โดยมีตัวส่วนคงเดิม แล้วถ้าเราจะเขียนเศษเกินในรูปของจำนวนคละล่ะ ได้ไหมได้ไหม
ให้นำตัว
ได้ไหม
ส่วนไปหาร
นำตัวส่วน ผลหารที่ได้จะเป็นยังไงนะ
เป็นจำนวน
ผลที่ได้เป็นจำนวนนับ
เป็นตัว
และตัวเศษ
โดย
ที่เหลือเป็น ตัวนี้คือตัวเศษใช่ไหมตัวเศษของเรา ตัวส่วนเป็นยังไงนะคงเดิมสังเกตสิคงเดิมอีกแล้วคงเดิมอีกแล้ว ง่ายไหมง่ายถ้าง่ายอย่างนี้เล่นเกมสุดท้ายได้แน่นอนคุณจะได้ บัตรเศษส่วนไปคนละ1ใบมีคนบอกจับคู่ถ้าภาษาอังกฤษก็เรียกว่า buddy อ้าว buddy แสดงว่าคุณจะต้องไปหาคู่ของคุณให้เจอถ้าคุณได้เศษเกินคุณต้องไปหาคู่ที่เป็นใครจำนวนคละถ้าคุณได้จำนวนคละคุณจะต้องไปหาคู่ที่เป็นใคร เศษเกินถ้าได้แล้วแอบดูได้คนเดียวแล้วคิดว่าเราจะต้องไปหาใคร ใครเจอคู่ของตัวเองแล้ว ให้ยืนขึ้นแล้วไปยืนคู่กับคู่ตัวเองเชิญ ยืนใกล้ๆกันเลยเหรอ ครูจะสุ่มมาหนึ่งคู่ให้ออกมาแสดงวิธีทำดูซิว่า ได้คู่ที่ถูกต้องจริงหรือเปล่านะอ้าวหลังสุดเลยค่ะเชิญ
ที่ไม่แต่ผู้หญิง
เชิญเลยออกมา
กลุ่มนี้ไม่แต่ผู้หญิงนะเนี่ย
เชิญเลยค่ะ
ผู้ชายคนเดียว
แปะไว้ดูซิว่าเขาคู่กันจริงหรือเปล่ามา กับ เชิญคิดยังไง 1เศษ3ส่วน10ทำยังไงเขาถึงไปเจอคู่คือเศษ13ส่วน10นะ1คูณด้วย10ส่วน10ได้เท่ากับ10บวก3ส่วน10ได้เท่ากับเศษ13ส่วน10โอเคไหนลองคิดฝั่งนี้ด้วยสิเหลือเศษเท่าไหร่นะ10 1 10เหลือเศษ3โอเค เพราะฉะนั้นคุณก็เลยได้เท่ากับ1เศษ3ส่วน10ปรบมือให้เพื่อนด้วยค่ะ ใครคิดเหมือนเพื่อนกลุ่มนี้เลยบ้าง โอเคดีมาก กลับที่นั่งได้ค่ะ เดี๋ยวมีงานอีกหนึ่งชิ้น หยิบสีขึ้นมาครูมี สิ่งที่จะต้องให้นักเรียนทำแล้วล่ะแต่ถ้าเราทำในชั่วโมงไม่ทันเดี๋ยวจะให้กลับไปทำเป็นการบ้าน จะให้นักเรียนระบายสี ที่เหมือนกัน สีที่เหมือนกันในช่องที่ เป็นคู่กันเหมือนที่เราเล่นเกมเมื่อตะกี้เลย แจกเพื่อนหน่อย เชิญ หาคู่ให้เขาระบายสีเลย ใครเสร็จแล้วยกมือขึ้นเลยค่ะโอเคใครยังไม่เสร็จเลยใครยังไม่เสร็จคนที่ยังไม่เสร็จเดี๋ยวจะให้เก็บไปทำเป็นการบ้านนะคะ หัวหน้าห้องเชิญบอกทำความเคารพค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณค่ะ
เศษส่วนที่ตัวเศษและตัวส่วนเป็นจำนวนนับที่เท่ากันเป็นเศษส่วนที่เท่ากับ1เศษส่วนที่ตัวเศษเป็นจำนวนนับและตัวส่วนหารตัวเศษได้ลงตัวเศษส่วนนั้นสามารถเขียนให้อยู่ในรูปจำนวนนับได้การเขียนเศษเกินในรูปจำนวนคละอาจทำได้โดยนำตัวส่วนไปหารตัวเศษผลที่ได้เป็นจำนวนนับเศษที่เหลือเป็นตัวเศษโดยมีตัวส่วนคงเดิมการเขียนจำนวนคละในรูปเศษเกินทำได้โดยนำตัวส่วนไปคูณจำนวนนับแล้วบวกกับตัวเศษผลลัพธ์ที่ได้จะเป็นตัวเศษของเศษเกินโดยมีตัวส่วนคงเดิม